ดู รีบรีบรีบเข้าเอ
อยู่พี่อยู่
ตายหนึ่ง เจ็บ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  ตาย แตก ชนะเว้ย
โอ้ยติดนี่โอโล
ได้หนึ่ง
มึงเข้าไปเลยเพื่อนอาชีพ
ได้สอง โอ้โหไม่ทันละ ตายตาย ได้หนึ่ง ตาย กูทำเหี้ยอะไรกูอย่า ตายสวย ไปแล้วครับ
เราจะโยกเยโยกเยกันไม่ได้
บอมดรอป ตายหนึ่ง ครับ เอ้ากูมันจะฮิว รีบจัง ตาย ขังแม่งเลย ตาย <laughs> ต้องขังยังเจอขัง อ๋อลืมไปลืมไปว่าแล้วทำไมไม่ชนะ ลืมติดติ๊กเกอร์โถ่
เดี๋ยวอะไรหรอกนะ
<laughs> ไม่เกี่ยวพูดไปกันนะ เจ็บ ตายหนึ่ง ตายสอง มาอีกตัว สวย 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 บอกแล้วเราไม่ติดติ๊กเกอร์ไงเมื่อกี้ <laughs> เกี่ยวดิ ตายหนึ่ง ตาย โอ้
เดินเข้าหลัง
ชนะละ แป๊บนึงแป๊บนึง ตายหนึ่ง เอ้า ตายหนึ่ง จัง ยูฮูยูฮู ควาย สวย
นี่หยัง
ตายหนึ่ง เดี๋ยวพี่ตามบอม
ผมเช็คอีกครั้ง
โอ้ได้ได้ได้เกือบตาย เฮ้ยเฮ้ยลิฟลิฟในสไน เดี๋ยวกูจัดเองหนึ่ง สองสาม นี่ไง นี่ไง ชิบหายแล้ว เออได้อยู่ตัวนึง ได้อยู่วู้ ฮู้ เฮีย รีเฟกรีเฟก
ตัวสาม เมื่อกี้ สามตัวสี่ตัว
รีบขวา มาแล้ว สวย อีกตัวหนึ่ง เจ็บสวยอีกตัวหนึ่ง เอาเฮียละ
เยี่ยมมากเลย
เฮีย โอ้โห เฮีย
ตามไม่ทัน
แต่ก็
โอ้
ชนะครับผม เรียบร้อย
จะรับแล้วครับจะรับแล้วครับ
ยูฮู
รับเลยนะ จะรับแล้วครับ
โอ้โหเป็นได้ดิฟว่ะ MVP โอ้โหก็ MVP ไปดีครับ เฟี้ยวแจ๊ด
เอ้าใครแอดเพื่อนมาวะ